สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนมาว่ากับสาวดอยนาแกคือเก่าเนาะค่ะมามาเฮามากินมะม่วงค่ะมะม่วงตอนบ่ายๆเนาะค่ะนี่เบิ่งค่ะนี่ค่ะ นะคะน้ำปลาหวานเนาะค่ะนี่ค่ะใส่หอมแดงหลายๆเนาะค่ะสาวดอยเฮ็ดเองเนาะค่ะ มะม่วงมาเด้อค่ะแซ่บๆนำกัน ค่ะนี่ อยากขนาดเลยค่ะ อือ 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 หอมแดง อืม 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 แซ่บค่ะ เสียงธรรมชาติเด้อค่ะ มาถ่ายอยู่เถียงนา อื้อฮือ แซ่บพี่น้องหายง่วงเลยค่ะ อืม แซ่บอีหลีค่ะ มาถ่ายบรรยากาศอยู่เถียงนา มากินอยู่เถียงนาเด้อค่ะพี่น้อง มีเสียงรบกวนจักหน่อยเด้อค่ะ มีเสียงไก่ <laughs> ไก่แม่ อื้อฮือ หอมแดงเนาะค่ะ หมักเข้ากันดีดีค่ะ ตุ้ยเด้อค่ะ อืม เอาอีกจักคำก่อนเด้อค่ะ อืม แซ่บค่ะ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลก์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้สาวดอยนาแกนำแหน่เด้อค่ะ ส่วนท่านใดเข้ามาแล้วก็ขอขอบพระคุณค่ะ บ้านพี่เมืองน้องเนาะค่ะ ฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศนำเนาะค่ะ ที่ให้กันสนับสนุนดูแลและก็ติดตามสาวดอยนาแกมาโดยตลอดนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกๆเรื่องนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะร่ำรวยทุกคนมื้อนี้ไปแล้วค่ะ ค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ อย่าลืมนะคะกดกระดิ่งติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกๆเรื่องด้วยค่ะ สุขภาพแข็งแรงไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ